สวัสดีค่ะ
คุณพี่อยู่ประจำแถวนี้ป่ะครับ
ค่ะ ก็อยู่คนบ้านนี้เลยแหละค่ะ
อ๋อก็คืออยู่แม่ตะเคียนเคยไปเยี่ยมไหมเคยได้ยินเสียงอะไรไหม
อ๋อ ไม่ ปกติเราจะไม่ค่อยได้เข้ามา เพราะว่ามาก็คือมาเลี้ยงวัว แล้วก็ทำนาอยู่ตรงนี้ใกล้ ๆ ค่ะ
ครับมี
แต่ว่าวันนี้เห็นว่ามีรถมาจากที่อื่นเยอะ ก็เลยลองเข้ามาดู
เพื่อได้เลข
เผื่อได้เลข ก็เห็นว่าได้ทุกงวดอยู่นะคะ
แม่ไม่เคยไปบอกบอกอยู่นี่อยู่โนน
ไม่ ปกติหลังบ้านก็มีเหมือนกัน สอง ต้น
อ๋อแต่ แต่ที่นี่มันยังไม่เคยเข้ามาเลย
เข้ามาบ่อย
เข้ามาบ่อย
เข้ามาบ่อยค่ะ
อ๋อ
แต่ก็เข้ามาธรรมดา เข้ามาธรรมดาเหมือนกับว่ามา
อืม
มาเยี่ยมมาอะไรเงี้ย ก็มีคนเคยที่เข้ามาว่าจะมาขอซื้อต้นไม้ ก็เข้ามาบ่อยเหมือนกัน
อืม
แต่พอมาแล้วก็เห็นว่าต้นไม้ต้นนี้คือมีปัญหาใช่ไหมคะ มีปัญหาตรงที่ว่า อ่า ญาติพี่น้องที่ไม่ให้ขาย
อืม
ค่ะ
คือถ้าจะขายก็ไม่สบายอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
คือจะเจ็บป่วย
ก็มี ญาติพี่น้องคัดค้านไว้หลายคนว่าไม่ให้ขายน่ะค่ะ
อืม ครับ แต่ก็เห็นว่าเลขแม่นมากเนาะ
แม่นค่ะ แม่น แม่นทุกงวด แม่นทุกงวดเลย
จะแม่น แม่นทั่วเลย
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ได้เลขอะไรนะเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้ได้ อะไร เจ็ดแปดสี่ ใช่ไหมคะ
เจ็ดแปดสี่กับ
กับ สี่ห้า
สี่ห้าแล้วก็เลข
แล้วก็
ปริศนา
อ่า ปริศนาตามมาคือเลขศาลาวัดที่อยู่ในหมู่บ้านที่กำลังรื้ออยู่คือ
นะ
สองห้า
สองห้า
ค่ะ
โอ้จะมีสองห้าโดยลืมไป
ค่ะ
เลขสลาวัดบอก
ศาลาวัด พศศาลาวัด ใช่ไหมหลวงตา
อืมเป็น
ค่ะ ศาลา ศาลาพักศพที่กำลังรื้ออยู่น่ะค่ะ
อืมเป็นอะไร สองห้าบอก
สองห้า ค่ะ
เลขที่อ๋อ สองห้าอืม
ใช่ค่ะ
เลขงวดนี้ชอบไหมงวดนี้ชอบไหมเลข
ชอบ สี่ห้า
สี่ห้าชอบสี่ห้า
ปกติชอบ สี่ห้า พอดีตรงกันพอดีเลย
อืม
ค่ะ
จัดเต็มเลยทีนี้
จัดเต็ม <chuckles>
อืม ครับนี่ครับ คุณพี่ที่อยู่ที่ติดกันใช่ไหมครับ
ก็นาอยู่บริเวณนี้แหละค่ะ ใกล้ ๆ เคยมาตัดไม้มาอะไรบ่อยแถวนี้อยู่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ก็เข้าออก เข้าออกบริเวณนี้ประจำค่ะ
เคยได้ยินเสียงอะไรแม่เคย
ไม่ ไม่มีค่ะไม่เคยได้ยิน
แกล้งอะไรไหม อ่า
ปกติก็ไม่ ก็เข้ามาอยู่ก็ไม่มีอะไรนะ
อืมท่านอาจจะไม่ อืม
มันก็อาจจะเป็นแล้วแต่
แล้วแต่ว่าเขาจะแกล้งใครเนาะ
แล้วแต่ ใช่ค่ะ บางคนเขาก็ว่าเจออย่างงั้นอย่างงี้
อืม
แต่ปกติแล้วก็ไม่ค่อยเจอ แต่ว่าให้มาคนเดียวก็ไม่กล้าแล้ว
เห็นว่าพระ เห็นว่าพระธุดงค์ธุดงค์มาเพิ่งกลับไปบ่เนี่ย เห็นหลวงปู่
ใช่ ได้ยินว่าพระธุดงค์มาเหมือนกันค่ะ
อยู่ได้คืนเดียวบ่หลวงปู่ เขาว่าอย่างไรคือกลับไปอย่างไร
ว่านอนไม่ได้ พักอยู่นี่ไม่ได้มั้ง
ว่าพักไม่ได้นอนไม่ได้
ค่ะ อาจจะ อาจจะเจ้าแม่ตะเคียนอาจจะกวนหรืออะไรนี่แหละมั้งค่ะ
แม่ อืม
ค่ะ
ท่านอยากเยี่ยมมายังไม่อยากให้อยู่หรือเปล่าเนาะ
คงใช่
มาขอเลขท่านบ่อยบ่หรือมา
<laughs> คงใช่มั้งคะ
กดทัน ใช่ ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ดีเลยเลขสี่ห้า
ตรงสเปคพอดีเลยอ๋อ
ค่ะ
ตรงตรงสเปคเลย
ตรงสเปคเลยอืม
ค่ะ
ในแม่ลองโชว์ดูสิตรงสเปคขนาดไหนอ่ะ
ตรงสเปคเลยค่ะ ของเจ้าแม่ตะเคียนนะคะวันนี้
อ่า
อืม
ค่ะ
อืม
เราพอดีใจตรงกันค่ะสี่ห้าตัวนี้ค่ะ
ใจตรงกันเลย
ค่ะ กับสองห้าเลขพศ
อืม
ที่ว่าเลขพศศาลา
ครับผม อ๋อเลขพศศาลา
ค่ะ ศาลาตอนนี้เขากำลังรื้อศาลาศาลาพักศพอยู่ที่ในวัด
ที่ที่วัดอ๋อครับผม
ค่ะ
เลขก็ตรงกันเลย
ก็ใจตรงกันอ่ะสี่ห้ากับสองห้า
อ๋อ
ค่ะ ก็มาได้กับเลขตรงนี้
ครับผมอืม
ก็ตรงกันเหมือนกันค่ะ
แล้วงวดที่แล้วแม่มีโชคไม่ลาภไหม
งวดที่แล้วมีอยู่ค่ะ เลขตัวเอง
อ๋อ ให้ตัวเองอ๋อ
เลข ทะเบียนรถค่ะ
ครับ
หกสาม
ครับผม อืม
ค่ะ แต่งวดที่แล้วไม่ได้ตาม YouTube ตรงนี้ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ ปกติก็เห็นประจำอยู่เลขในใน YouTube ของที่ป้าเพิ่นมาเข้านะคะ
ครับ
อืม
แต่งวดนี้ได้ตรงไหนนะครับ
วันนี้ชอบสี่ห้าก็เลขตรงกันพอดี
ชอบสี่ห้า
ตรง
ค่ะ
อืมตรงกัน
กันเลย
กับสองห้าเลขศาลา
อืม
อ๋อ
ศาลาในหมู่บ้านที่ว่าศาลาวัดนะคะ
ครับ
ศาลาวัด
ครับ
เขารื้อเป็นศาลาพักศพค่ะ
อืม
อืม
รื้อแล้วก็ทำใหม่สร้างใหม่นะคะ
ครับ
อืม
ค่ะ วันนี้ถ้าใครได้ ปังๆก็มานะคะ มาช่วย
ครับผม
ครับ
มาช่วยกำลังสร้างศาลาอยู่ที่วัดบ้านหนองคลานะคะ
ครับ
ครับผม
กำลังสร้างศาลาพักศพอยู่กำลังรื้อใครได้มีโชคมีลาภก็มานะคะ
ครับผม
มาช่วยกันมาสมทบสมทบทุนสร้าง
ครับผม ครับ คนละเล็กคนละน้อยเนาะ
ค่ะใช่ค่ะใช่ใช่
ห้าบาทสิบบาท ก็ว่ากันไปเนาะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
เลขสร้างศาลาเลขอะไรนะเลข
ค่ะเลขศาลาสองห้านะคะ
สาธุครับ
สองห้าไม่ได้เขียนนี่เนาะไม่ได้เขียนเนาะ
ไม่ได้เขียนค่ะ ตัวนี้ไม่ได้เขียนค่ะ
สองห้าเลขศาลาสองห้า
ใช่ค่ะ
ครับผมอ่ะขอบคุณครับ
ครับโอเค
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ตะเคียนยักษ์ใหญ่มาก
พ่อบ้านบอกว่ามีรถมาเยอะมาก
ใหญ่จริงๆสาธุสาธุ
แสดงว่าเขามาขอหวยเจ้าแม่ตะเคียนก็เลยขี่รถตามมา
สาธุเด้อนี่ เอฟ ซี
นาก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้นี่แหละ
นี่เด้อบ้านเลขที่แม่ตะเคียนนะครับถ้าใครงวดที่แล้วถ้าใครมานั่นคือเต็มเต็มเลย เลขเลขบ้านเลขที่แม่ตะเคียนอยู่นี่หมดเลยนะครับ สามเก้าศูนย์หกนี่ครับ เอฟ ซี นะครับ สามเก้าศูนย์หกศูนย์หกเก้าตัวเดียวกันเด้อ หกกับเก้าตัวเดียวกันแล้วก็ สามเก้านี่ก็เต็มเต็มเลยสามเก้าเก้าสามเต็มเต็มก็ศูนย์หกหกศูนย์บนล่างเลยนะครับนี่ บนล่างเลย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยเลขบ้านเลขที่เจ้าแม่ตะเคียนยักษ์งวดที่แล้วนะครับเลข บ้านเลขที่เข้านะครับสาธุสาธุ ลูกหลานขออนุญาตลำลากันไปเลย เจ้าแม่ตะเคียนเด้อให้ลูกหลานร่ำรวยร่ำรวยสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม
เขามาเอาเลข
ฮะ
ได้เลขแล้วบ่
คุณนะ
ได้เลขโอ้ยได้ตัวไหนยังลืม
อ่ะลืมจากไหน
<laughs> อยู่ไหน
ได้เลขแล้ว
ตามเลยเจ้าเจ้าตามเลยคุณนะ
อ๋อ ได้แล้วค่ะ
ได้แล้ว
อ่า
โอ้ได้แล้วตัวนี้
งวดที่แล้วก็ถูก
จ้า
เพิ่นลงมาจากไหนบ้างวะนี่เพิ่นมาจากไหน
อยู่ พ่อบ้านเพิ่นฝันก็ได้เลขตรงกันค่ะ
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นขี่เครื่องไป อินเดีย
ซื้อเครื่องไปอินเดีย
ขึ้นเครื่องไปอินเดีย
อืม
อืม
ซื้อ
สองห้านี่ชอบเลยก็สี่ห้า
ซื้อเครื่องไปอินเดีย
ขึ้นเครื่องไปอินเดียเพิ่งลง
บอก ชอบ
เพิ่งลงเครื่องมา
อ๋อเพิ่งเพิ่งลงจากเครื่องมา
มาถึงก็
เลขเจ้าของ
ลงเลยเข้าเลย
เออใช่เขาเนาะมาถึงก็เข้ากันเลยเนาะ
นำอยู่แล้วค่ะ
จ้า
ปกติยังไม่เคยทำพิธีอะไรนะเข้าเลย
เรียกว่าจะมากันกิน
จ้า
นะเข้าตั้งแต่เดินมาเลย
อ๋อชอบสี่ห้าค่ะ
วันนี้เข้าเร็วมากจ้ะ
อืม
สองห้า
พอดีเมื่อคืนเพิ่นก็ฝันเห็นพญานาคด้วย
สองห้าคือเป็นเลขของอ่าพศศาลา
อืม
ที่เขากำลังรื้อศาลาศาลาพักศพอยู่ที่วัดน่ะ
แม่ร่าง
ชอบไหมครับเลขตรงนี้คือว่า
สวยค่ะ
เราก็เลยชอบ
สวยมากเลยเนาะ
สวย
จ้า
อืม
งวดที่แล้วพี่นิดก็ถูกงวดนี้จะถูกคิดว่าจะซื้อตัวไหนนะพี่นิด
ซื้อลอตเตอรี่ค่ะสั่งลอตเตอรี่แล้ว
สั่งแล้ว
สี่ห้า
พี่ก็ซื้อสี่ห้าแล้ว <laughs>
กี่ใบแม่กี่ใบ
สี่ห้า
สามตัวบนด้วย
งวดหนึ่ง
งวดงวดที่แล้วได้เยอะไหมครับ
โอ้งวดหนึ่งแต่งวดงวดเมื่อ
ได้ไม่เยอะค่ะ
อืมแต่ก็ได้อยู่เนาะ
กี้แม่ได้ไหมคะถูกบ่
จ้าพอได้ค่าขนม
งวดที่แล้วได้ร้อยหนึ่งได้หก
อ๋อครับผม
ได้
แต่
สาม
หกสาม
แต่แต่พี่ไปเล่นเลขหาเงินเนาะศูนย์
ได้มาจากไหนแม่
เลขพ่อบ้านฝัน
สี่สี่แต่ว่าลอตเตอรี่ที่พี่จับมาน่ะมันเป็นหก
โอ้แม่ไม่ฝันบ่
แต่ไม่ฝัน
สี่สี่แต่มันออก
พ่อฝันแม่น
เลขท้ายสามตัวห้าสี่สี่
งวดนี้พ่อฝันหรือยัง
อื
อืม
ยังเลย
ม
ผิดแต้มเดียว
ยัง
อีกแต้มเดียว
เต็ม
จ้า
อ๋อเวลา
เดียว
พ่อฝันก็จะเล่าให้แม่ฟัง
ครับผม โอเคนะครับผมเลขสวย
ครับอ่ะ
แล้วแม่ก็เป็นคน
เลขสวยๆจาก
จ้า
ไปเสี่ยงดวง
ๆครับผม
พี่นิดนะครับอ่ะ
ก็ งวดหกหนึ่ง
ครับผม
เดี๋ยววันหน้าตามต่อเนาะให้แม่
ก็ได้
หนึ่งหก
ปัง
รวยๆเฮงๆปังๆ
ถูกทุกงวดเลย
ๆสาธุ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ส่วนมากจะได้จากอะไร
สวัสดีครับ
ไปแม่เพิ่นพูดเขามาขอเลขขอ
สวัสดีครับเนี่ย
เห็นว่าแม่ตะเคียนไปหาอีกบองวันนี้ได้ไปไหม
เบอร์แล้วเพิ่นละ
บ่บ่ไปดอก
อ๋อนี่ล่ะขอเลขเจ้าแม่ต้นตะเคียนนี่ล่ะค่ะ
มันบอกไปหันบ่ถือมันบ่ออกให้เออจะได้ล่ะ
ค่ะ ฮะ
มานบ่
งวดที่แล้วเพื่อนบอกอะไรสี่แปดใช่ไหม
ได้อยู่ค่ะเลขตรงกันอยู่ค่ะเลข
แปดสี่
แปดสี่ใช่ไหม
มาก
มันไปออกน้อยเล่า
ตัวเดียว
ค่ะ
มันออกเต็มๆเลยค่ะ
ไปออกลาวเต็มๆไป
คือบ่ซื้อประเทศลาวซั่นน่ะ
สี่ห้า
เพื่อนมาไปงวดนี้ไปยัง
บ่บ่
งวดนี้ยังมาไปบ่
บ่มาง่ายดอกบอกบ่ถึกเด้บอกบ่ออก
เลขสามตัวเพิ่นก็ให้อยู่เพิ่นให้เจ็ดแปดสี่
ให้ซั่นแหล้วมาบอกกันตัวกัน
น้องบอก
ไปหาจากไหน
น้องน้ำก้นเขามาค่ะ
ฮะ
เพื่อนไปหาจากไหนครับ
คุณครูบอกว่าเท่าเท่าไปเบิ้งแม่พุ่นเขามาขอเลขเพิ่นว่า
โอ้ยก็เรา ก็ไปเรื่อยน่ะไป
ป้าดงห้าแต่ไปว่าสันจับมอเตอร์ไซค์อยู่ห่างได้กันน้ำก้นมาเลยแม่
จะไข่เพิ่นได้ไปให้เพิ่นได้ไปดับ
อ๋อ
ค่ะ
แน่ลูกน้องเราหลาย
ในที่อยู่ตรงไหนที่พี่
นี่เด้อนะนี่แม่นเบิดนี่นี่
แล้ว
นี่ประสังพอแม่นไม่เฮ็ดได้แม่นเบิดแตะพุ่นตกคนตะพุ่น
แม่บอกภาษาเขมร
แล้วท้าทายท่าน
พุ่น
แม่ขอเลขภาษาเขมร
ตรงไหนตอนท้าทายว่าให้แน่จริงให้มาช่วยดำนานะ
โอ้ยเก็บหอดแห้งอยู่เลข
อ่านี่หันนั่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 น
แม่นวะ
เอ้ย
นั่นเดี๋ยวพ่นกกนั่นพ่นกก
เอ้ยเยยังนาก็แจ้งกับเนี่ย
โพ่น
เก่งโฟ
เอง
นั่นพ่นกโพ่นหันก็คักต้นนั่น
ท้าทายจะไหนนะ
เด้เที่ยวคนอยู่
ได้หมด
มา
อ่า
แล้วกันใหญ่ขึ้นมาน้ำท่วมคอ
อ๋อ ท้า
ถามมันเป็นหยังประวัติเลย
ท้าว่าจะไหนนะ
อ๋อได้สี่ห้าค่ะได้สี่ห้ากับสองห้าค่ะ
น้ำท่วมอยู่นี่ง่ายเราขึ้นไปไว้พุ่นหนาน้ำ
อ่า
เลข
เออน้ำท่วมข้อเสียวมันมัน
อืม
เลขสองห้าบอกคะเลขสองห้า
ท้าทายเพื่อนจะไหนนะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งตอนนั้น
อ่าเลขอ่า
ฮะ
เพื่อนไปเราท้าทายเพื่อนจะไหนนะ
ศาลาที่เขากำลังรื้อค่ะเป็นศาลาพักศพของวัดในหมู่บ้านบ้าน
โอ้ย กวนดูอะไรมันดำหน้าผุ่นก็มันเก่งดูอินเตอร์มันแล้วยังสุดว่า
ว่าเพิ่นบอกว่าเจ้าแม่น่ะ
อ๋อ
ไปดำหน้าแต่ก่อน
ที่เขาร่างกับ ป้าเมื่อกี้บอกว่าอย่าลืมเลขอยู่ศาลา
เอ้ยยางตัวตัวอยู่
หมดคืนเลย
ถามนั่นเลข
โอ้ยยางจะไปเบิ่งเหรอเนาะมันอีหยังยางคือจะบ่หนีบ่เถื่อ
เวลาเอาพ่อสอศาลา
อืม
ตื่นไต่ตะเกียงลงไปว่าตะเกียงตะกอนนอกตะเกียงน้ำมัน
เอาเกียงน้ำมัน
เออไต่ลงไปแล้วว่า ว่าแต่คุ้ยขาดไปกินก้าวานกาอยู่หั่นคุ้ยเอานอนเกี่ยวเอื้องเฮ้ย
อ๋อ
เวยแล่นนั่นแหละเนาะว่า
แล่นเลยบ่
แล่นขึ้นเถียงตะเกียงมาหมดได้แปลกคือกันเด้
แต่แต่ว่าแม่ก็ให้อยู่เด้อันแปดสี่นั่น
เออ
ที่คุณลุงว่าให้แปดสี่น่ะซื้อเอาเด้อพะนะแต่มันไปออกลาวหรือน้อยนี่ล่ะ
อืม
แปดสี่ตรงๆเลยค่ะ
โอ้
อืม
จ้า
แต่งวดนี้เพิ่นยังมาทำไปบอกติ
บ่บ่บ่เห็น
พอท่านบอกเลยนะ
อืม
โอ้ออกประเทศลาวอะติ
จ้าออกประเทศลาว
เพื่อนให้บ่อยไหมรายงวดบ่
ฮะ
บ่อยเกือบทุกงวดบ่เพื่อนให้เนี่ยปกติ
บ่โดนๆมาเทื่อนึง
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้ให้
บ่เลยเพิ่นบ่ได้ต่องวดดอก
อืม
โดนๆพุ่นแหละใกล้สิออก
เงียบๆเพิ่นบ่สนใจเพิ่นเพิ่นสิมาวุ่นอีกเห็นบ่บ่อยากมาใกล้เพิ่น
อืม
เออถ้ามาแล้วเพิ่นบ่ เพิ่นว่าบ่หัวซาเพิ่นว่าเออเพิ่นจังไปให้ไปบอก
อืม
เพิ่นบ่ค่อยมาป้วนเปี้ยนแถวนี้
ครับ อ๋อ มีชอบไหมเลขชอบบ้างไหมนี่
หึ
มีเลขชอบบ่เลขชอบ
บ่บ่บ่
ยังเลย
บ่บ่มักคนบ่คนบ่เคยซื้อเลขบ่จักมักเลข
อ๋อ คนมามักเล่นเลข
บ่ค่อยนำเลย บ่เคยเล่นเลข พ่อบ้านก็สั่น
แม่นี่ส่วนมากตัวเลขแม่ ที่แม่เคยได้โชคนี่แม่เคยฝันบ่
ก็ฝันค่ะก็เอามาเทียบผู้นั้นเว้าแน่ผู้นี้เว้าแน่คันว่าถือที่ว่าเลขที่เฮามักแม่นบ่คะคือจังเลขสี่ห้านี่คือเฮามักอยู่แล้วงวดนี้เฮาคือเฮาตามบัดมาเห็นตรงนี้ก็โอเคอยู่
ค่ะ
มันก็คือมาในสเปคเดียวกันจังซี่นะค่ะ
มันก็นี่ละอันดับหนึ่งมาแล้วนี่เราต้องไปหา